ตอนจับนะครับ โกดังอยู่ในที่เปล่าเปลี่ยว นะครับ ซุกสารตัวหนึ่งไว้นะครับ จับมาแถลงแล้วเป็นสารยาเสพติดเป็นยาเคตามีน มูลค่าเป็นหมื่นล้าน หายไปหนึ่งสัปดาห์บอกว่าไม่ใช่นะ นะ บอกว่าไม่ใช่ กูฟังอันนี้กูก็รู้แล้วแม่งไม่มีทางนะครับ เป็นอะไรครับไต ไตอะไรนะครับ ไตอะไรวะโพแทสเซียมฟอสเฟตหรือไงครับใช่ไหม ไอสารตัวนี้นะครับ ในความเป็นจริงนะมันราคาโคตรถูกเลยนะครับ มันราคาถูกมากเลย ทั้งกองนั้นมีมูลค่าไม่กี่แสนบาท นะ เอาใช้ในส่วนผสมในการทำนมข้นหวาน ทำผงซักฟอกใช่ไหมครับ ราคามันถูกมากเลยนะครับ จากหมื่นกว่าล้านเหลือไม่กี่แสนบาทนะครับ เออเป็นอะไรไตรโซเดียมฟอสเฟต นะครับโซเดียมนะก็คือเกลือนั่นแหละครับแต่เป็นเกลือชนิดหนึ่งนะครับ นะ ใช้ประโยชน์ในการทำอะไรนะไม่ให้ตกตะกอนผมจำไม่ได้แล้วทำ แล้วก็ใช้ในอุปกรณ์เป็นเรื่องพวก สารซักฟอกอ่ะ เป็นพวก detergent อะไรพวกนี้นะนะ ราคาแม่งถูกมากเลยนะครับ ตกลงไม่ใช่ยาเสพติดแล้วนะครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่า ของที่เก็บไว้ในโกดังมูลค่าไม่กี่แสนบาท แต่คุณรู้ไหมค่าเช่าโกดังเดือนเท่าไหร่ ค่าเช่าโกดังเดือนละเกือบแสนครับ และคุณเช่าโกดังเดือนละเกือบแสนมาเก็บสินค้าราคาไม่กี่แสนเนี่ยนะ ฮะ คุณเช่าโกดัง เดือนละเกือบแสนมาเก็บละสินค้าราคาไม่กี่แสนเนี่ยนะ สามเดือนมึงก็เจ๊งแล้ว แล้วมึงคิดว่าคนไทยมันโง่ขนาดนั้นเหรอครับ เออ นะครับ ค่าเช่าโกดังอย่างนั้นนะครับไม่มีต่ำแสนแล้วครับ นะ โกดังใหญ่ขนาดนั้นนะ ผมรู้ดีเพราะผมก็ใช้โกดังในการเก็บอาหารหมานะ ยิ่งย่านนี้นะครับ แม่งบางที่เดือนละสามแสนครับ ตรงถนนนวมินทร์นี่นะครับ สามแสนครับค่าเช่าโกดังนะครับ ชลบุรีนะครับ ก็เป็นแสน ผมเช่าโกดังเก็บอาหารหมาเดือนเป็นแสน แต่นี่โกดังมาหือมานะครับ เพื่อมาเก็บสินค้าที่ราคาไม่กี่บาทเนี่ยนะ จะตุนไม่ต้องเฮี้ยอะไรเยอะแยะมาขนาดนั้น นะ วันนี้ประเทศเรานี่แม่งหมดแล้วล้มละลายนะครับทางความน่าเชื่อถือนะครับ ไร้ยางอายนะครับ โคตรไร้ยางอายเลยนะครับ วันนี้เราจะเชื่อเราจะความยุติธรรมมันมีจริงป่ะครับ ขนาดยาเสพติดขนาดมาหือมากันนี้นะครับ พอประชาชนพูดเอ้า หาว่าประชาชนยุยงปลูกปั่นเนี่ยจะดำเนินคดีแล้วไอชิบหายแทนที่จะทำให้ประชาชนหาย ขาดใจเว้ยทำไมมันยาเคมันกลายเป็นเกลือไปได้วะ แต่ก่อนเป็นแป้งตอนนี้เป็นเกลือโคตรแม่งนะครับนะ อืม วันนี้เราจับยาเสพติดได้เยอะผิดปกติใช่ไหมครับ จับแล้วมันไปไหนนะครับตอนนี้ แล้วหน่วยปราบปรามยาเสพติดเราเป็นแยกไม่ออกว่าอะไรคือยาเสพติดอะไรคือเกลือนะครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะไปปราบยาเสพติดได้ไงมึงยังไม่รู้จักยาเสพติดเลย มึงไปบอกว่ามองว่าเกลือเป็นยาเสพติดเนี่ยนะ โอ้โห ทั้งรัฐมนตรีทั้ง เจ้าหน้าที่แม่งโง่ขนาดนั้นเหรอวะฮะ อืม ตอนนั้นก็จับอะไรยาไอซ์ได้เป็นสารส้มใช่ไหมครับ <laughs> ห่วยอะไอ้เหี้ย <coughs> เออ เห็นไหม ตอนนี้มันกลายเป็น แป้งเป็นสารส้มเป็นเกลือไปแล้ว อีกหน่อยจับ ฝิ่นน่าจะเป็นอะไรครับ นะ จับเฮโรอีนได้เป็นอะไรดี ผงชูรสเหรอ หัวดอ ประเทศเราแม่งย่อยยับอับปรีทุกวันนี้นะ นะครับ เออ นะครับวันนี้นะครับมีเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบนะวันนี้ผมได้รับแจ้งมาว่า มีกำลัง จากทหารนะครับมีการเคลื่อนกำลังพลนะครับ มาจาก สระบุรี อะไรวะ ทางด้านตะวันออกนี่นะครับ แล้วก็ มาจากลพบุรีป่าหวายนะครับรบพิเศษหมวกแดงนะครับก็มาด้วยนะครับนะ ก็มากันแบบเยอะมากเต็มอัตราศึก นะเพื่อจะมาเรื่อง วันพรุ่งนี้เพราะว่าแต่แรกเริ่มเนี่ยบรรดา ม็อบนี่ มีเป้าหมาย จุดนัดหมายคือ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับนะ ก็ มีการวางกำลังป้องกันนะครับทางตำรวจก็ได้แจ้งผมทราบว่า ผมก็ถามคุยตำรวจว่าพรุ่งนี้ มีอะไรไหมอะไรเขาบอกว่าตอนนี้ก็ได้มีการปิดล้อมนะครับวางกำลัง วางบังเกอร์ นะครับวาง barrier นะครับวางลวดหนาม นะครับซึ่ง เชื่อว่าม็อบไม่น่าจะสามารถเข้าไปได้นะครับ เชื่อว่าไม่น่าจะสามารถเข้าไปได้ เพราะว่ามีการบอกล่วงหน้าขนาดนี้ใช่ไหมครับถ้ายังปล่อยให้ม็อบเข้าไปได้นี่ก็ ผมว่าทางเจ้าหน้าที่ก็คงจะเดือดร้อนนะครับฉะนั้น เจ้าหน้าที่ก็ ระดมสรรพกำลังนะครับนะครับ แต่ท้ายสุดก็โดนเด็ก หลอกอีกแล้ว นะมาสักครู่ใหญ่ๆนี้นะครับทางเด็กก็แจ้ง ว่าขอเปลี่ยนเป้าหมายนะครับไม่ไปละนะครับ ไป เอส ซี บี แทนสำนักงานใหญ่นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะหลอกอีกหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมีการไปวางกำลังปิดล้อมอีกผมว่าเชื่อว่าเด็กๆก็เปลี่ยนจุดอีกเพราะว่าพรุ่งนี้บ่ายสามโมงคือเวลานัดหมายใช่ไหมครับนะ นั้นผมเลยมองว่าเนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหมว่าความแสบของเด็กพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นม็อบสมัยก่อนก็ต้องปักหลักใช่ไหมครับค้างคืนนะครับยึดพื้นที่ อยู่กันเป็นเดือนๆนะครับ แต่ม็อบพวกนี้นะครับมันแสบนะครับเห็นไหม บอกกันไปจุดนี้เอาถ้าจุดนี้ป้องกันกูไปจุดนั้นไปจุดนี้ไปเรื่อยนะครับนี่ตำรวจเจ้าหน้าที่หัวหัวปั่นไปหมดนะครับ นะ แล้วก็มี ม็อบจัดตั้งนะครับเพื่อจะมาต่อต้านเด็กๆเนี่ยนะ เตรียมกันมาก็คือเลวร้ายมากนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่านะครับ มีความจงใจจะให้เกิดการปะทะ อันนี้ผมคิดเองนะ เพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะยกม็อบมาปะทะในวันที่เขามานะ ถ้าคุณอยากจะแสดงพลังนะเพื่อปกป้อง นะครับคุณก็ไปทำวันอื่นนะคุณไม่ควรมาทำวันเดียวมาทำม็อบประชันกันนะครับ ฉะนั้น เจตนาคือต้องการให้เกิดความวุ่นวาย เพราะทุกครั้งที่เด็กๆพวกนี้ไปก็แค่ไปแสดงพลัง เขาไม่ได้เคยทำลายข้าวของจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง จัดกองกำลังมา ต่อต้านหรือว่ามาชนนะครับนะใช่ไหมครับ ผมเห็นนะเขาทำกันมากี่ครั้งนะเขาก็ไปด้วยความสงบ ปราศจากอาวุธแล้วก็อยู่ในพื้นที่ ที่จำกัด นะครับอาจจะมีการลงไปบนถนนบ้าง ไปยังสถานที่สำคัญบ้างแต่ก็ไม่ได้ไปทำลายข้าวของ นะยกเว้นที่ไปถล่ม สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อไม่กี่วันก่อน แต่นั่นก็คือเขาก็บอกแล้วว่าเขาจะไปล้างแค้นเอาคืนจากการที่ไปฉีดน้ำใส่เขาก่อนใช่ไหมครับ แต่โดยส่วนใหญ่นะตั้งแต่มีการชุมนุมมานะ เด็กๆพวกนี้เขาก็ไปด้วยความสงบก็อาจจะใช้ถ้อยคำที่รุนแรงนะ แต่ก็แน่นอนอะม็อบนะครับคงไม่ไปใครไปนั่งสวดมนต์หรอกใช่ไหมครับ นั่นก็ไปแล้วก็ต้องมีการปราศัยโจมตีเรื่องธรรมดา แต่เป็นการโจมตีด้วยคำพูด ไม่ได้โจมตีด้วยอาวุธ หรือไม่ได้มีการทำลายข้าวของทรัพย์สินของทางราชการนะครับ นะผมมองว่ามันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้อง เตรียม กองกำลังมาปะทะใช่ไหมครับอ่า ใช่ไหม วันนี้มีคนที่ไปตั้งม็อบมาเพื่อจะมารอปะทะคือต้องการให้เกิดวุ่นวาย เพราะว่ามีการเอา หน่วยรบพิเศษนะครับจำนวนกว่าห้าร้อยรายนะครับนะไม่รู้กี่กองร้อยนะครับนะเข้ามาเนี่ย หน่วยนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าวีรกรรม ตอนพฤษภาธมิฬนะครับ ใช่ไหมครับ วีรกรรมของหน่วยนี้นะครับพฤษภาธมิฬนะครับ ดังนั้นวันนี้มีการเอาหน่วยรบพิเศษเข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดมีการเหตุการณ์ชุลมุนนะครับ จะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะด้วยการสร้างสถานการณ์หรือจากมือที่สามก็แล้วแต่นะครับ ก็เปิดช่อง ให้ทางภาครัฐสามารถประกาศภาวะฉุกเฉิน หรือประกาศกฎอัยการศึก ถ้าประกาศกฎอัยการศึกก็ใช้กำลังเข้าล้อมปราบได้เลยใช่ไหมครับ ก็มีกฎหมายคุ้มครองเพราะว่าเป็นการ กระทำในช่วงที่เป็นการประกาศกฎอัยการศึก ผู้ปฏิบัติงานไม่มีความผิดใช่ไหมครับ นี่คือความน่ากลัวนะ นี่คือความน่ากลัวของรัฐบาลชุดนี้ มันมีวิธีที่จะให้บ้านเมืองสงบ นะครับได้อย่างง่ายๆนะครับแต่ไม่ทำ นะครับแต่กับเลือกที่จะใช้ไม้แข็ง เลือกที่จะ แตกหัก นะครับ ทั้งนี้วันนี้ประชาชนนะออกมากันขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้ผู้คนออกมากันได้ทุกครั้งที่มีการเรียกร้อง มีการประกาศรวมตัวเมื่อไหร่คนก็ออกมาอย่างแข็งขัน ใช่ไหมครับดังนั้นการต่อสู้ไปเรื่อยๆครับ เด็กๆอาจจะเหนื่อย แต่รัฐบาลก็ไม่มีทางชนะ ก็แพ้อยู่แล้ว นะอาจจะชัยชนะของประชาชนอาจจะได้มาแต่มันช้าหน่อย เหนื่อยหน่อย แต่ยังไงก็ชนะ แต่รัฐบาลไม่มีทางครับ ที่จะชนะประชาชนได้ในรอบนี้ ทำได้เพียงแค่ยื้อให้นานที่สุด แต่ยังไงก็แพ้ครับ ยังไงก็แพ้ครับ คุณไม่มีทางที่จะชนะพลังของประชาชนได้ นะ อยากเป็น ไอ โอ ไปสมัครที่ไหนนะคุณก็ไปสมัครเป็นทหารเนี่ย นะถ้าคุณเป็นทหารนะคุณก็ได้เป็น ไอ โอ ถึงแม้คุณไม่อยากเป็นเขาก็บังคับให้คุณเป็น เขาก็ต้องส่งยอด นะ